ศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้มีคำสั่งให้กกต.นั้นนะครับได้ยื่นบัญชีพยานหลักฐานคดียุบพรรคก้าวไกลภายในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ครับ วันนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญได้มีการประชุมปรึกษาคดีที่สำคัญและก็เป็นที่น่าสนใจ คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้ร้องโดยนายทะเบียนพรรคการเมืองได้ยื่นคำร้องกรณีมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลคือผู้ถูกร้องมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรค ผู้ร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 มาตรา 92 วรรค 1 และวรรค 2 ซึ่งข้อเท็จจริงนี้นะครับปรากฏตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2567 จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของบุคคลผู้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องและห้ามไม่ให้ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องและผู้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่หรือเป็นการ บริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ภายในกำหนด 10 ปีนับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 มาตรา 92 วรรค 2 และมาตรา 94 วรรค 2 ครับต่อมาครับเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาผู้ถูกร้องเนี่ยนะครับได้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหารวมไว้ในสำนวนส่งสำเนาคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาให้คณะกรรมการการเลือกตั้งคือผู้ร้องได้รับทราบและในวันนี้ครับผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาโดยการอภิปรายแล้วมีคำสั่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ร้องเนี่ยนะครับ ยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในวันที่ 17 มิถุนายน 2567 และเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อไปจึงกำหนดนัดพิจารณาต่อไปในวันอังคารที่ 18 มิถุนายน 2567 ครับ คุณผู้ชมครับปรากฏว่าในวันที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับต้องจับตาเลยนะครับในเรื่องของสถานการณ์การเมืองไทย เพราะว่าจะมี 3 เหตุการณ์ใหญ่ด้วยกันที่จะมีการตัดสิน ก็เรื่องแรกก็เป็นการตัดสินยุบพรรคก้าวไกล เรื่องที่2เนี่ยก็เป็นการตัดสินว่านายกรัฐมนตรีนายกเศรษฐาเนี่ยนะครับ จะให้ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะครับ กรณีที่ 40 สวนั้นได้ยื่นถอดถอน ปมการตั้ง นายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี และอีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือคดีมาตรา 112 นะครับว่านายทักษิณชินวัตรนั้นจะถูก ศาลรับเรื่องและศาลจะพิจารณาฟ้องหรือไม่ ทั้ง 3 เหตุการณ์นี้วันที่ 18 มิถุนายนต้องจับตาครับ
V9 News ข่าวจริงชัดเจน